ดูพี่อุ้มขับรถดูทางนะคะ รถแม่เริ่มมีรอยข้างๆแล้วแม่เห็นโอ้ยเสียงดังกรีดกรีดโอ้ยเจ็บปวดหัวใจ <laughs> เสียงกรีดรถนี่เจ็บปวดหัวใจ ดูนาเราก็แดงแล้วอาทิตย์หน้าอันข้าวดอนี่น่าจะพอเกี่ยว จ้างใครเนาะมาเกี่ยวให้ บักซ้อนก็ไปเกี่ยวแต่ทางอื่นทางเราไม่มารับจ้างเกี่ยวเลย <laughs> มันขี้เกียจขับรถมา โอ้ยนะ ขับดีๆไปที่ศูนย์ก็แล้วกันไปเอาโต๊ะ ระวังโผล่ไป ถ้าเรามีรถไถก็ไถจะงอยตรงนี้ออกก็จะดี
เป็นไงเต้นไม่ได้ปลาเอาผักวะ <laughs> เต้นใหญ่
ผักสะแงงนะ
เต้นเยอะเย้ย
โอ้ได้ทีขี่แพะไล่
<laughs> โอ้
หน่อย โอ้โหนอนตาสวดอยู่ยกชูมือหน่อยนอนอยู่นั่น แต่ว่ามึงเป็นธาตุลมแล้วเว้ยสัตว์เลื้อยคลานคุณน่ะ พ่อขับรถลูกนอนย่านั่งถือกล้องแม่ แต่ก่อนถ้าย่าขับรถเนี่ยมันจะเป็นคนมาถือกล้องให้ วันนี้คาวบอยระวังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เสียว หวาดเสียวเยี่ยวจะแตก ทีนี้ เหยียบเบรกแทนจนวะ ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้แหละไฟเดี๋ยวแสงแดดใส่ตาเราเราก็จะไม่เห็นศัตรู คู่มา ผู้ที่จะมาปะทะแล้ว ต้องมีคนช่วยบอก มุ่งหน้าสู่อ่างคำปะขาวแล้วก็ไปศูนย์ศิลปชีพบ้านจานเพื่อไปเอาโต๊ะให้แม่ วางกล้องไลฟ์สด หรือว่า เอาไปแจกจ่ายใครหมดแล้ว
ยังก็วางไว้ที่เดิม
รู้อยู่ว่าดิ พวกแม่แม่ได้กี่อันอยู่ในโรงเรือนทอกี่ทอ
ได้อันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพอบ้านเสร็จก็มูฟกลับมา
ไม่เป็นไรแล้วทยอยให้ไปเรื่อยๆ <laughs> ให้ทีเดียวมันเดี๋ยวมันไม่มีคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์การให้
ก็ไม่ได้ว่าจะเอาทำเป็นคอนเทนต์อะไร
ไม่ได้คลิปหรอกแต่ว่าอะไรนะไม่มีกิจกรรมพูดผิด
เอาอีก อันนี้ก็ เอาไปให้นู่นเลย
นี่อ่าง
บางคนว่าทำเอาหน้าทำเอาหน้าไหนถ้าทำเอาหน้ามันก็ต้องเอ้ยจัดเป็นพิธีรับมอบผลแล้วนะ
นั่นนี่ช่วยเฉยๆสิ
อันนี้ช่วยเฉยไม่ช่วยบริจาครับใช้ชาติ เพราะว่ามันเป็นของหลวงสถานที่ของ
เราไปพึ่งบารมีเราก็ทำให้เพื่อนเลื่อมใสนะ
ครับ
มีความสดใสนะเนาะ
ครับ
เพิ่มความออร่าให้กับศูนย์ไม่ใช่ว่า ศูนย์ซบเซาไปเรื่อยๆพระองค์ก็ยิ่งแก่ชรามันก็ไม่ดี
ครับ สร้าง สีสัน สร้างสีสันให้
ให้เกิดความแจ่มใส
เกิดความใจใส
มีชีวิตชีวาเขาเรียกว่า
มีอะไรให้เมาส์มอยหน่อย <laughs> ทำภาษาเมาส์มอย
มี ความสดใส มีอะไรตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ดีกว่าซบเซาไปเรื่อยๆหัวใจก็เรี่ยว
เลย
โรยไปเรื่อยๆตามกำลัง
จะอะไรนะ คนสติเพี้ยนวะ
มีคนบ้องบ้องมาอยู่ด้วยก็ดีเป็นสีสัน อยู่หน้านั่นเด้อยู่หน้าลุงพลเขาก็หยอกช่างดำเป็นสีสันตอนนี้
เออ
ช่างดำมันตายคืนมารอบนี้เนี่ยกลายเป็นกระเทยบาทเนี่ย
ฮะ
เป็นสาวสอง ทำกับข้าวกับน้ำชอบกอดคนนั้นคนนี้บาทนี่
ไม่แม่นบ่บาดนี้โอ้ยขาดทุนแล้วโอ้ยเสียท่าช่างดำละนึกว่าเป็นแมน
จะไม่ใช่ ไม่กันมันแม่คำใสยิ้มเลยแต่ก่อนช่างดำจะเป็นคนแข็งก้าวก้าวร้าวบาดนี้นั่นขึ้นมาแล้วเป็นคนระวังลูกอย่าแอบขวามากเพราะเรามองไม่เห็นข้างหน้า เผื่อรถโผล่มาเหมือนเมื่อกี้
กลายเป็นคนนิยมชมชอบ
นั่นมาจริงๆ คุณอ่ะมันคนยังไปอันนี้ขนขยะไปทิ้งโอ้ตรงนั้นแหละ
โอ้ ไม้โต๊ะยังดีอยู่เลย อย่าบอกน่าจะเอาไปทิ้งนะ
ไม่แล้วเขาอาจจะไปไว้ใช้อยู่นาเขาก็ได้แต่เอาเทินไปนะ แบบนี้น่าจะไปทิ้งที่นาตัวเอง นะเขากำลังสร้างบ้านแบบนี้นะ บ้านแถวนี้ ทรงโมเดิร์นมาแรง หรือทรงมาแงน นี่เราเลี้ยวซ้ายนี่แหละเราก็จะไปทะลุศูนย์เลย จำทางได้
เดี๋ยวได้
ข้าวเขาก็เท่ากับข้าวเรานี่แล้วนี่กำลัง ออกรวง มีเกสรชูช่อ อันนี้เริ่มเหลืองมีหมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นข้าวหมากก้าข้าวหางก้า เพื่อเลี้ยงอะไรนี่สเลมเขียวนี่ ปลาบ่ สงสัยจะต้องได้เอาขึ้นเบาะ ทางต้นหรือเปล่า โต๊ะนะ ต้นต้องมาอยู่มุมเดียวกับย่า มุมนิดๆให้โต๊ะอยู่ข้างขวา
อืม
มีใครอยู่บ้าง เจ้านายอยู่ไหม
น่าจะอยู่
ไปตรงร่มๆให้แม่หน่อย <laughs> เห็นว่าก็ได้
ในช่วงเวลานี้
เออ
เป็น
อันดีอยู่
ช่วง
ไปคุยกับเพิ่นนี่
ฟังสิ่งดีๆที่ร่วมสร้างสรรค์รายการสมุนไพรเป็นสวน
ไปบอกเพิ่น บอกเจ้านาย
นอกจากนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
มีข่าวเศร้าอีกข่าวหนึ่งระหว่างสองผัว
นี่เหรอ
ไม่บ้านเจ้านาย
เมีย สองผัวเมียไปตัดไม้ครับ
เป็นทหารด้วย
ปรากฏว่าเกิดเหตุเอียงล่ะต้นไม้ล้มทับเมียตาย
อยากเป็นด้วยคน
โอ้ก็เศร้าใจ ผู้ที่เสียชีวิตก็อายุเยอะแล้วนะครับ
โตมาค่อยสมัครเป็น
เป็น อดีต ครูแหละครับ เป็นครู ข้าราชการครูบำนาญ รายละเอียดของข่าว เล่าให้ฟังเลยก็แล้วกัน
พี่อุ้มไปคุยกับเจ้านายไปลาเข้ากระท่อมกลางป่า
เจ้าที่ตำรวจสภ. สูงเม่นจังหวัดแพร่ ได้ไปสอบสวน เหตุต้นไม้ล้มพาดคนเสียชีวิตในป่าสัก บริเวณห้วยร่องขี้หมู หมู่ที่ 4 ตำบลศพสาย ในที่เกิดเหตุพบศพ
นี่ย่าบอกเติ้ลถ้าย่าลงไปจากรถก็ต้อง
ทราบชื่อคนเสียชีวิตต่อมาชื่อว่านางประดับแก้ว
เอากล้องไป มองว่าย่าทำอะไรเข้าใจไหม
สิริวาท
หันมายิ้มใส่กล้องสิมีฟันหรือเปล่ายังไม่ตื่นอีกยังไม่ตื่น
อายุ 67ปีครู บำนาญ เป็นข้าราชการครูบำนาญครับ
ยังไม่ตื่นอีก ยังไม่ตื่นอีก
ศีรษะ สภาพศพศีรษะแตกนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น
มองหาพ่อชะเง้อชะแงะ
ซึ่งใกล้ๆกันนั้น
เพื่อนนะ
สามีก็ร้องไห้อยู่ข้างศพภรรยา
เพื่อนนะ พับผ้าห่มดีๆได้ลูกเตรียมเอาขึ้นเดี๋ยวจะเอาโต๊ะขึ้นมาหรือว่าเอาปูก็ได้เอาผ้าห่มปู
สามีคือนายบุญยงศิริวัฒน์
ผ้าห่มปูเอาหมอนขึ้นไป
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
เอาหมอนขึ้นไปเอาโทรศัพท์มาวางนี้
ตนเองได้ใช้ไม้
วางไว้กับหมา
ตัดต้นสัก
ปูดีๆแบบนี้ ปูเดี๋ยวพ่อจะเอาโต๊ะมาขึ้นเดี๋ยวมันโต๊ะจะเกาะ
ทำไม ตัดต้นสัก
เบาะหญ้าขาดปูดีๆ
ตายแล้วเดี๋ยวจะตัดเพื่อนำ
ลากขึ้นมาหมดผ้าห่มนี่นี่
ไปทำเตียงให้หลาน
นี่อยู่ตรงหัวเข่านี่ลูก นี่เอาขึ้น
ต้นสักมันตายแล้วเราก็เลยว่าเสียไปเฮ็ดเตียงให้หลานครับความที่หัวใจหักหลานนี้
เอาขึ้นขึ้นให้หมดเลย ปูดีๆ
ผู้สูงอายุส่วนมากก็จะรักลูกรักหลาน
ปูผ้าห่มม่วงดีๆพ่อเอาโต๊ะขึ้นมาจะได้เอาวางหงายท้องขึ้นไป
ลูกก็ว่าหักเลยเด้พอมีหลานหน่อยเนี่ยโอ้ยหักก็ลูกอีก
ไม่บาดอันนี้เหรอ
ฮะ
ความตั้งอกตั้งใจสอง
ไม่บาดอันนี้
เอาปูดีๆย่าก็บอกให้ปูดีๆไง
ตายายเนาะ พากันสิไปตัดต้นสัก
ไม่ต้องเอาขึ้นไปหรอกปูแต่ข้างล่างนี่แหละหนาๆ
จะเอามาทำเตียงให้หลาน และก็เป็นการเว้นระยะต้นสักด้วย
ทางนั้นก็ปูดีๆปูเหมือนห่มให้คนน่ะ
โดยได้ตัดไปแล้วหนึ่งต้น สำเร็จไปแล้วครับ แกบอกว่าตัดไปแล้วหนึ่งต้นไม่มีปัญหาอะไร มาถึงต้นที่สองนี่แหละ
เพราะว่ามันซักได้ผ้าห่มนะถ้ามันเปื้อนมันก็ซักได้แต่เบาะถ้ามันขาดแล้วมัน
ต้นแห่งปัญหานี่ครับ ต้นสักต้นที่สอง
ซ่อมไม่ได้เข้าใจไหมลูก
ได้อะ
ปรากฏว่าภรรยา
มานั่งอยู่ริมนั่งอยู่ริมไหนริมด้านหลังย่านี่
ที่ยืนอยู่
ริมสุดเลยให้พ่อเอาขึ้นทางนั้นแหละ
ได้ไปยืนที่อื่นนะ
เกิบเอาก็เอาเกิบมาเอารองเท้ามาด้วย
แกบอกว่าภรรยาเปลี่ยนที่ยืน
มันอันใหญ่ไหมอ่ะ
โดยในขณะนั้น
โต๊ะก็
อันใหญ่
เห็น
ใหญ่อยู่เม็ดหนึ่งนั่นแหละ
ภรรยา ผู้เป็นสามีกำลังตัดต้นสักต้นที่ส
พ่อยังคุยไม่เสร็จอีก โอเค
ครับมาที่นี่
พบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปนี้ที่บ้านของ
ทิศที่แกยืนก็พอดี
ผู้หมวดนะคะ หัวหน้าศูนย์จ้า
ต้นสัก